รู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยโอเคเนาะแต่ส่วนหนึ่งอะผมก็คิดว่ามันน่าจะเกิดจากเหตุจากสเตอร์เนี่ยแหละครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการทดสเตอร์ทำไมวันนี้ขวัญทราเวลแมนจะต้องมาพูดเกี่ยวกับการทดสเตอร์นะครับก็คือเนื่องจากผมนะครับขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเนาะผมรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยโอเคเนาะแต่ส่วนหนึ่งอะผมก็คิดว่ามันน่าจะเกิดจากเหตุจากสเตอร์เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ ทำไมผมถึงคิดว่ามันเกี่ยวกับการทดสเตอร์นะครับก็คือหลังจากที่ผมเอาเจ้าเนี่ยครับเจ้า NSR 150RR นะครับทดสอบขี่จากจังหวัดพิษณุโลกไปจังหวัดแพร่นะครับผมรู้สึกว่ามันรู้สึกได้ชัดเจนเลยก็คือวิ่งทางราบอะดีมากเลยแต่พอเวลาขึ้นเขานะครับที่ผมขึ้นที่เขาขาดนะครับมันจะแบบอืดได้แบบชัดเจนมากๆเลยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นที่สเตอร์ส่วนหนึ่งนะครับผมก็คือผมสันนิษฐานไว้ก่อนเพราะว่าเจ้า NSR 150RR เนี่ยนะครับก็คือสเตอร์เดิมโรงงานเนี่ยมันเป็นสเตอร์14 39 เป็น 520 นะครับแต่ผมมาดูแล้วก็คืออันเนี้ยนะครับเป็น 14 37อะครับก็คือผมคิดว่ามันทดมาเนี่ยมันอาจจะได้ปลายจริงแต่ว่าในชีวิตประจำวันนะครับเราไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องเอา top speed มากเกินเหตุนะครับก็คือใช้ชีวิตประจำวันก็คือ อันเนี้ยก็คือมันเป็นสเตอร์14 37เนี่ยนะครับก็คือรอบต้นผมรู้สึกว่ามัน drop มันหายไปนิดนึงครับก็คือถ้าซ้อน2นี่ยิ่งเห็นได้ชัดเลย จริงๆการทดสเตอร์เนี่ยผมก็คิดว่ามันจะต้องยืนพื้นที่สเตอร์เดิมก่อนนะครับ ยกตัวอย่าง tena นะครับ tena 5เกียร์ก็คือ15 38เป็น420นะครับถ้าเป็นที่ผมเคยขี่เนาะก็คือเป็น CBR คาร์บูนะครับก็คือ15 44ถ้าเป็น CBR 300นะครับ ก็จะเป็น520เหมือนกัน14 36นะครับคืออันนี้นะครับเป็นความเข้าใจของขวัญทราเวลแมนเองเลยเพราะว่านะครับการทดสเตอร์เนี่ยผมคิดว่ามันมีผลมากๆส่วนถ้ารถทำเครื่องแรงทำลูกโตอะไรเนี่ยนะครับมันก็ไม่ค่อยมีผลเนาะแต่ตัวผมเองอ่ะเป็นคนที่แบบผมไม่ได้ขี่ซิ่งอะครับก็คือผมเน้นการใช้งานเน้นการเดินทางไกลเน้นขึ้นเขาเน้นอะไรเป็นหลักนะครับ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมก็จะลองทดสเตอร์ดูนะครับเพราะว่าผมก็มานั่งชั่งใจนั่งคิดอะไรต่างๆนะครับเพราะว่า จากเท่าที่ผมเคยขี่มาเนี่ยผมเคยขี่ตัว tena 5เกียร์นะครับ ก็คือ มันเป็นสเตอร์ที่มาติดมากับรถนะครับผมซื้อมาเป็นมือสองนะก็คือ14 35นะครับเป็น428แต่ผมก็คิดว่ามัน ก็คือ รอบต้นมันก็พอได้แต่ปลายผมว่ามันบอกไม่ถูกอะครับแต่กลับกันนะ ก็คือผมเปลี่ยนสเตอร์มาเป็น ก็คือเป็นสเตอร์โรงงานนะครับก็คือ15 38เนี่ย ก็คือขี่ขึ้นเขาซ้อน2ด้วยขึ้นเขาได้สบายเลยนะครับแต่ ผมว่าต้นมันดีนะแต่ปลายมันแปลกๆอะครับก็คือปลายมันไม่ค่อยไหลเท่าไหร่เนาะแต่ก็คือการใช้งานขึ้นเขาขึ้นอะไรเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมเลย พอมาถึงจุดเนี้ยผมก็คิดว่า มันน่าจะมีผลเหมือนกันครับ บางทีผมก็คิดว่าผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ พอมาเป็นคันที่2นะครับขี่เจ้า CBR 150 ตัวโฉมคาร์โบนเนี่ยนะครับแล้วผมมาเปลี่ยนสเตอร์เป็น15 44 เป็น428นะครับก็คือมันขี่ดีขึ้นเลยอะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับทั้งที่สเตอร์14 42เนี่ยนะครับ ได้เท่ากับ3ก็คือสเตอร์หน้าเนี่ยนะครับหมุน3รอบ แต่สเตอร์หลัง หมุน1รอบนะครับ กลับกันก็คือ15 44เนี่ยก็คือ 2.93 ทั้งที่อัตราน้อยกว่านะครับแต่คือมันขี่ดีเห็นได้ชัดเลยนะครับอันเนี้ยเป็นความเข้าใจของผมเองอะผมก็คิดว่า รถที่ซีซีสูงๆเนี่ยนะครับก็คือ เครื่องอะมัน ขับไหวอยู่แล้วขับสเตอร์ไหวอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็คือสเตอร์เนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญที่ว่ารถอะมันจะได้รอบต้นรอบปลายรอบอะไรต่างๆรวมถึงบางคนนะครับทำลูกโตเซ็ตรถอะไรต่างๆนะครับบางคนทำเครื่อง ลูกโตอะไรต่างๆก็อาจจะใช้เป็นสเตอร์เล็กมันก็ไม่ค่อยมีผลนะครับยิ่งคนตัวเล็กๆเนี่ย ถือว่าโอเคเลยแต่สำหรับผมอ่ะเป็นคนตัวใหญ่เนาะก็คือ รถพวกนี้มันเป็นรถ6เกียร์นะครับ ผมคิดว่าถ้าสเตอร์มันไม่ใหญ่พอเนี่ย ตอนเกียร์6อ่ะผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยไหลมันจะไม่ค่อยโอเคครับ อันนี้นะเป็นความเข้าใจของผมเองเลยแล้วอีกคันนะครับก็คือเจ้า CBR 300R เนี่ยนะครับหลังจากที่ผมได้เดินทางไปแม่ฮ่องสอนไปจังหวัดกาญจนบุรีไปแพร่ไปน่านอะไรเงี้ยนะครับสิ่งที่ผมเจอเนี่ยก็คืออันเนี้ยเป็นรถเดิมเดิมโรงงานเลยนะครับไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นสเตอร์ก็ยังเป็นสเตอร์เดิมก็คือเป็นสเตอร์520 14 36นะครับวิ่งทางลาดทางอะไรเนี่ยมันดีมากเลยแต่ถ้าเวลาเราขึ้นเขานะครับ เครื่องมันก็ไปไหวแหละแต่ใจผมอะต้องการให้เวลาเราขึ้นเขาขึ้นอะไรนะครับ มันวิ่งดีขึ้นกว่าเดิมผมก็คิดว่าถ้าเพิ่มอีกสัก2ฟันนะครับมันก็น่าจะดีเนาะอัตราทดมันจะได้มากกว่าแต่ข้อเสีย จากเท่าที่ผมเคยขี่เจ้า CBR 150 ตัวคาบูมานะครับ ก็คือถ้าวิ่งทางลาบเนี่ย รอบเครื่องมันจะสูงแล้วมันจะรู้สึกนุ่มนวงแบบบอกไม่ถูกอะครับแต่เวลาขึ้นเขาขึ้นอะไรเนี่ยขึ้นดีมากเลย อันนี้นะเป็นประสบการณ์จากที่ผมเจอมากับตัวเลยนะครับ ส่วนทีนี้นะครับ เราก็มาเลือกเกี่ยวกับการทดสเตอร์นะครับ ก็คือไหนๆเราจะทดสเตอร์แล้วนะครับ เราก็ต้องมาเลือกเนาะคือเราต้องมาเลือกสเตอร์เนี่ยตัวสเตอร์เนี่ยมันมีหลายเบอร์มากเลย มี 420 428 520 525 530 นะครับ อันเนี้ยก็คือเขาจะแบ่งนะครับ อันเนี้ยข้อมูลผมก็ไม่ได้ชัวร์มากเนาะก็คือถ้าเป็นรถเล็กนะครับ จนถึง 110 125 เนี่ยใส่ 420 ก็ได้ ก็คือเป็นการไล่เบานะครับเซ็ตรถเนาะแต่ก็คือถ้าเป็นรถตั้งแต่จนถึง 150cc อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่จะใส่ 428 อย่าง CBR 150 ตัวคาบูนะครับ ใส่ 428 ก็คือเป็นข้อหนาเลย ส่วน 520 เนี่ยครับ ก็จะเป็นเจ้าบางคนเขาก็จะไปใส่ตั้งแต่ 150 เช่น CBR 150 หรือ NSR 150RR นะครับ ก็คือใช้ 520 โรงงานเลย CBR 300R ก็เหมือนกัน อันนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่เราเลือกส่วนสเตอร์ 525 530 ส่วนใหญ่จะเป็นสเตอร์รถใหญ่ 650 ขึ้นไปนะครับ โดยประมาณเนาะ เมื่อเรารู้ขนาดโซ่แล้วนะครับ ก็คือตัวสเตอร์เนี่ยมันจะมีหลายเบอร์มากๆเลย อันนี้นะครับ แล้วแต่คนชอบก็คือแล้วแต่อัตราทดบางคนทำเครื่องลูกโตมาทำอะไรต่างๆมานะครับ กับรถเดิมมันก็ไล่ไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่ด้วยบางคนชอบแบบ top speed สายซิ่งนะครับ แต่สำหรับผมอะเน้นการเดินทางนะครับ ก็จะทดสเตอร์แบบเยอะๆไว้เป็นหลักเนาะเพราะว่าเวลาผมไปไหนอะตัวผมเองอะน้ำหนัก 89 โล บวกเต็นท์บวกสัมภาระด้วย รวมๆแล้ว 130 โลบวกๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เนี่ยนะครับ อันเนี้ยก็คือเราก็ต้องทดให้เหมาะสมกับรถกับรอบเรานะครับ อันนี้ก็คือนี่แหละครับ มันจึงเป็นที่มาของคำว่าทดสเตอร์ไล่สเตอร์กันนะครับ ไล่จนกว่ามันจะ match กับตัวเรานั่นเอง เมื่อเรารู้ขนาดรู้อะไรแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญเหมือนกันก็คือ ยี่ห้อครับ ผมเคยลองใช้สเตอร์แบบยี่ห้อแบบถูกๆแบบไม่ค่อยจะดีนะครับ คือตอนแรกมันใช้ดีมากเลย แต่เวลาใช้นานๆไปอะสเตอร์มันหมดเร็วสองเวลาเราตั้งโซ่อะไรเนี่ยนะครับ ก็คือมันเหมือนสเตอร์มันจะเบี้ยวนิดนึงอะพอเวลาเราหมุนปุ๊บมันจะเหมือนตึงนะครับ สักพักมันจะหย่อน อันเนี้ยผมเจอมากับตัวตอนขี่ tena นะครับ ก็คือลองเปลี่ยนสเตอร์ดู เป็นสเตอร์แบบ พูดง่ายคือ no name เลยแบบไม่มียี่ห้อนะครับ แต่กลับกันพอมาใช้แบบจอมไทยเนี่ยถือว่าดีเลย ส่วนบางคนก็จะชอบใช้จอมไทยเพราะราคาถูกครับ ราคาน่าคบหาเป็นมิตรภาพมากเลย ถ้าดีขึ้นมาหน่อยก็ DID ครับ แล้วก็จะเป็นแพงเลยก็คือ RK นั่นเอง เพราะว่าคนส่วนใหญ่นอกจากจะทดสเตอร์แล้ว ความสวยงามมันก็ตามมาด้วยเหมือนกัน เพราะว่าบางคนก็จะเปลี่ยนเป็นหมุดดำหมุดทองเป็นโซ่สีต่างๆนะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะแต่สำหรับผมอะผมไม่เน้นสวยงามเท่าไหร่เน้นทนทานไว้ก่อน ผมก็เอาจอมไทยเนี่ยแหละครับ ถ้าเป็น 428 นี่ชุดนึงน่าจะประมาณ 500 บวกๆ แต่ถ้าเป็น 520 นี่คิดว่า พัน up อะครับ ผมก็คิดว่า ก็ประมาณนี้เนาะ ผมก็ต้องบอกว่าตัวผมเองไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ผมไม่ใช่ช่างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์จากตัวผมที่ได้เจอมาโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าผมลองไล่ตัวสเตอร์เนี่ยครับ ไล่มาหลายคันเหมือนกัน ก็คือเป็นรถที่ผมใช้งานเอง แต่ ของผมเนี่ยไม่ใช่อัตราที่แบบที่ถูกต้องที่สุดไม่ใช่ ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าคำว่าดีที่สุดมันไม่มีจริง มันแล้วแต่คนจะเซตรถต่างๆ เซตให้ออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับผมอะผมทดแบบให้เป็นรอบต้นมากกว่า เพราะว่าเวลาผมไปขึ้นเขาขึ้นอะไรเงี้ยครับ สายเดินทางเนาะ เราสังเกตดูได้นะครับ รถที่แบบเขาสายเดินทางกันจริงๆเนี่ยเขาจะเน้นแบบ เยอะไว้ก่อน แต่ถ้าเป็นรถสายซิ่งสายอะไรบางคนเขาก็นอกจากจะไล่เบาแล้วเป็นสเตอร์ เบอร์เล็กแล้วอะไรแล้วนะครับ แต่อันเนี้ยมันแล้วแต่คนชอบมากกว่า ของแบบนี้นะครับ การทดสเตอร์เนี่ยมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ มีแต่ว่าเข้ากับตัวเราได้หรือเปล่า อ๋อแล้วผมก็มีข้อที่ผมอยากจะสอบถามจากท่านผู้ชมนะครับ ก็คือผมอ่ะอยากจะทดสเตอร์ เจ้า CBR 300R เนี่ยนะครับ ก็คือมัน เป็นสเตอร์ 520 14 36 เนี่ยนะครับ ผมอยากจะทดเป็น 38 หรืออยากจะเพิ่มหน้าเพิ่มอะไรต่างๆ แต่เจ้าคันนี้นะครับ ผมอยากจะเปลี่ยนมากๆเลย เพราะว่ารอบต้นมันหายไปค่อนข้างจะเยอะครับ ถ้าผมจะยืนพื้นเป็น 14 39 หรือ ผมอยากจะเปลี่ยนเป็น 428 ได้ไหมครับ ก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมหรือใครที่มีประสบการณ์การทดสเตอร์มีข้อมูลแบบดีๆนะครับ ก็คือแนะนำขวัญทราเวลแมนได้ เพราะว่าผมอยากจะทดอยู่เหมือนกัน จริงๆผมก็เคยเห็นมีคนใช้ 428อะแต่อันเนี้ยมันเป็นความกลัวของผมเองนะ ผมก็คิดว่า กลัว ถ้าเวลารอบมันกระชากมากๆอะไรเงี้ยนะครับ ผมกลัวโซ่มันจะขาดเนาะอย่างเจ้า 300 เนี่ยนะครับ มันต้องเป็น 520 อยู่แล้ว เพราะว่ามันเครื่องมันใหญ่รอบมันค่อนข้างเยอะครับ แต่เจ้าเนี้ยผมไม่แน่ใจ ว่ามันจะเป็น 428 ได้หรือเปล่า แต่ผมเห็นสเตอร์ 428 เนี่ยครับ มีคนขายแล้วก็เขาก็เอามาใส่เจ้า NSR กันนะครับ แต่ว่าตัวผมมันเป็นคนตัวใหญ่สัมภาระด้วยอะไรด้วย ผมกลัวว่าโซ่มันจะขาดนั่นเองครับ คลิปนี้นะครับก็คือเป็นการมาพูดคุยเกี่ยวกับการทดสเตอร์อะไรต่างๆนะครับ ผมก็อยากให้ทุกท่านนะช่วยเป็นกำลังใจให้ขวัญทราเวลแมนด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจกดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงครับ และมารอชมว่าคลิปหน้าผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไรหรือจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรแนวไหนนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ไปก่อนครับบ๊ายบาย